สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับคำว่า MICE หรือว่า MICE ย่อมาจากอะไร ตัวแรก Meetings หรือว่าที่แปลว่าการจัดประชุมนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะใช้กับการจัดประชุมองค์กร เช่น การจัดประชุมของบริษัทปตท การจัดประชุมของบริษัท SCG เป็นต้น ส่วนตัว I ย่อมาจาก Incentive หรือที่แปลว่าการท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัล เช่น การท่องเที่ยวที่จัดให้กับผู้ขายของบริษัทแอมเวย์หรือว่าบริษัทนูสกินเป็นต้น ส่วนตัว C ย่อมาจาก Convention หรือว่า Conference ซึ่งส่วนใหญ่นะคะจะใช้กับการประชุมที่เป็นการประชุมวิชาชีพ เช่น พวกการประชุมวิชาชีพแพทย์ การประชุมวิชาชีพสัตวแพทย์ วิศวกร หรือว่าอาจจะเป็นนักดนตรีก็ได้เหมือนกัน ส่วนตัวสุดท้ายค่ะ E ย่อมาจาก Exhibition ซึ่งส่วนใหญ่นะคะจะเป็นใช้ในการที่เรียกว่า Exhibition Trade Exhibition นะคะ หรือว่าการจัดนิทรรศการทางด้านการค้า แต่ในปัจจุบันเนี่ยก็มีการผันมาเรื่อยๆ อาจจะใช้เรียกว่าเป็น Event การจัดกิจกรรม Event ที่เป็น Event ใหญ่ๆ ก็ได้เหมือนกันค่ะ